จระเข้สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ที่ถูกแบ่งออกมากมายหลายสายพันธุ์แต่ถ้าหากจะพูดถึงจระเข้ที่โดดเด่นและมีขนาดใหญ่ที่สุดในตระกูลจระเข้ก็คงจะเป็นจระเข้น้ำเค็มและจระเข้แม่น้ำไนล์นั่นก็เพราะพวกมันเป็นนักล่าที่น่ากลัวมันยังเป็นสัตว์อีกชนิดที่มักจะกินกันเองอยู่บ่อยครั้งเมื่อหิวและถ้าหากวันใดวันหนึ่งจระเข้น้ำเค็มและจระเข้แม่น้ำไนล์เหล่านี้ต้องอาศัยอยู่ร่วมกันท่านผู้ชมคิดว่าจระเข้สายพันธุ์ไหนจะเหนือกว่าและเป็นผู้ชนะหากต้องต่อสู้กันรายการตามไปมองของเราในวันนี้จึงขอเสนอเรื่องราวของการเปรียบเทียบความสามารถระหว่างจระเข้น้ำเค็มและจระเข้แม่น้ำไนล์ซึ่งถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะเข้าสู่การเปรียบเทียบแอดขอพาทุกท่านมารู้จักกับจระเข้ทั้งสองสายพันธุ์โดยการเริ่มจากจระเข้แม่น้ำไนล์กันก่อนเลยนะครับโดยจระเข้แม่น้ำไนล์เหล่านี้เราจะสามารถพบได้ตามแหล่งน้ำหรือว่าพื้นที่ชุ่มน้ำของป่าในแอฟริกาเมื่อโตเต็มวัยจะมีความยาวตั้งแต่ปลายหางไปถึงปากได้ถึงห้าเมตรและสามารถหนักได้บ้างถึงเจ็ดร้อยห้าสิบกิโลกรัมส่วนมากมักอาศัยร่วมกันเป็นฝูงแต่ก็มีบางตัวแยกออกไปดักซุ่มเพื่อล่าเพียงลำพังทั่วไปมักจะล่าปลากินเป็นอาหารแต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอต่อความหิวของมันทำให้บรรดาม้าลายและวิลเดอบีสรวมไปถึงสัตว์ทั้งหลายในผืนป่ามักจะถูกจระเข้แม่น้ำไนล์พุ่งพรวดขึ้นมางับและลากไปกินใต้น้ำได้อยู่บ่อยครั้งอีกทั้งแม้ว่าเราจะมองว่ามันเป็นสัตว์ที่ตะกะและชอบกินอาหารชิ้นโตหรือว่าสัตว์ขนาดใหญ่มันกลับมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งซึ่งนั่นก็คือการอดอาหารที่พวกมันสามารถอยู่ได้ยาวนานถึงสิบเดือนโดยไม่กินอะไรเลย ต่อไปเป็นทางด้านของจระเข้น้ำเค็มกันบ้างครับโดยที่จระเข้สายพันธุ์นี้ส่วนมากถ้าหากเราพบเจอในท้องทะเลหรือในพื้นที่บริเวณที่เป็นน้ำเค็มพวกมันมักจะหวงถิ่นและอาศัยอยู่เพียงลำพังแต่จะปล่อยให้ตัวเมียเข้ามาในอาณาเขตเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์เท่านั้นแต่ถ้าหากจระเข้น้ำเค็มที่อาศัยอยู่ตามป่าโกงกางหรือป่าชายเลนที่เป็นพื้นที่น้ำกร่อยบางครั้งเราอาจพบพวกมันได้เป็นฝูงพวกมันเป็นจระเข้สายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในปัจจุบันเนื่องจากเมื่อโตเต็มวัยมันจะสามารถยาวได้มากกว่าหกเมตรและหนักได้มากกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัมทั่วไปมักจะล่าสัตว์น้ำเช่นปูเต่าหรือว่าซากปลาขนาดใหญ่ตามท้องทะเลรวมไปถึงสัตว์บกเช่นวัวม้าหรือว่าหมูป่าเพื่อกินเป็นอาหารแต่แม้ว่าจระเข้สายพันธุ์นี้จะเป็นจระเข้สายพันธุ์ใหญ่ที่สุดในอดีตมันกลับเคยถูกมนุษย์ตามล่าเพื่อเอาหนังมาทำเครื่องใช้สอยรวมไปถึงเครื่องประดับต่างๆมากมายอีกด้วย ต่อไปเป็นการเปรียบเทียบความสามารถและวิธีการต่อสู้ของพวกมันครับ เพราะแม้ว่าจระเข้สองสายพันธุ์นี้จะมีขนาดที่ใหญ่และอยู่ชั้นบนของห่วงโซ่อาหารเหมือนกัน แต่จระเข้น้ำเค็มจะมีความแข็งแรงมากกว่า และว่องไวมากกว่าจระเข้แม่น้ำไนล์อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นพลังกัด ที่แม้ว่าจระเข้แม่น้ำไนล์เหล่านี้จะมีพลังกัดมากถึง สามพัน พี เอส ไอ แต่จระเข้น้ำเค็มมีพลังกัดมากกว่า เนื่องจากว่ามันมีแรงกัดมากถึง สามพันเจ็ดร้อย พี เอส ไอ จึงทำให้จระเข้น้ำเค็มได้เปรียบเรื่องพลังกัด และความว่องไวกว่าจระเข้แม่น้ำไนล์อยู่หลายขุม อีกทั้งความยาวของฟันจระเข้น้ำเค็มนั้นยังยาวมากกว่าจระเข้แม่น้ำไนล์อยู่เล็กน้อย เนื่องจากจระเข้น้ำเค็มมีฟันยาวอยู่ที่ ห้า นิ้ว แต่จระเข้แม่น้ำไนล์มีฟันยาวเพียงแค่ สี่ นิ้ว รวมไปถึงท่าเผด็จศึกของพวกมัน ที่จระเข้สองสายพันธุ์มักชอบใช้ท่าเดดโล หรือว่าการหมุนตัวเพื่อฉีกชิ้นส่วนเหยื่อเหมือนกัน แต่ด้วยขนาดและน้ำหนักตัวของจระเข้น้ำเค็ม จึงทำให้การเดดโลของมันฉีกเนื้อเหยื่อได้เร็ว และหนักหน่วงมากกว่าจระเข้แม่น้ำไนล์อย่างมาก ส่วนเรื่องของการป้องกันนั้นจระเข้ทั้งสองสายพันธุ์มีผิวหนังที่หนา และมีความแข็งแกร่งเช่นเดียวกัน แต่ผิวหนังของจระเข้น้ำเค็มจะมีความเหนียว และรองรับการยืดหยุ่นได้ดีมากกว่า จึงทำให้การป้องกันของจระเข้น้ำเค็มเหล่านี้ได้เปรียบจระเข้แม่น้ำไนล์อยู่บ้างเล็กน้อยทำให้ถ้าหากเราดูจากความสามารถ และขนาดรูปร่างของพวกมันทั้งสองแล้ว แม้จระเข้แม่น้ำไนล์จะมีสถิติเรื่องทำร้ายถ้าหากพวกมันต้องต่อสู้กันเองจระเข้น้ำเค็มที่มีฟันที่ยาวและพลังกัดที่เหนือกว่า ก็น่าจะเอาชนะจระเข้แม่น้ำไนล์ไปได้อย่างไม่ยากเย็น แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง ว่าถ้าหากจระเข้สองสายพันธุ์ต้องต่อสู้กันจระเข้สายพันธุ์ไหนจะเป็นผู้ชนะ